พญานาควัดท่าแขกนะครับ องค์นี้นะครับท่านก็ชื่อว่ากากระนาคราชนะครับอดีตชาติเคยเกิดเป็นมนุษย์นะครับ ท่านยึดมั่นในศีลห้านะแต่เพราะกรรมโดยไม่ได้ตั้งใจนะครับ ก็คือการนำจอบเสียมของวัดไปใช้ชำรุดนะครับ แล้วไม่นำกลับมาคืนนะครับ ที่วัดนะครับ เมื่อตายไปนะครับ ก็ไปปฏิสนธิเป็นพญานาคนะครับ วัดท่าแขกนะครับ สร้างเมื่อวันเสาร์เดือนห้านะครับ ก็พศราวๆสองพันสองร้อยเก้านะครับ โดยท้าวสุวรรณแผ้วพ่ายนะครับ ผู้ครองกษัตริย์ลานช้างหรือเมืองหลวงพระบางนั่นเองนะครับ เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับพระมเหสีนะครับ และพระราชธิดาของพระองค์นะครับ ที่สวรรคตพร้อมกันครับ จากเหตุการณ์เรือล่มที่แม่น้ำโขงเขตเมืองเชียงคานนะครับ ระหว่างเดินทางไปเมืองนครหลวงเวียงจันทน์นั่นเองนะครับผม หลวงปู่เสาและหลวงปู่มั่นนะครับ ได้พาคณะศิษย์ที่ติดตามมาหยุดพักภาวนาอยู่ที่วัดท่าแขกนะครับ หนึ่งในนั้นก็มีหลวงปู่ชอบนะครับ ส่วนรูปด้านซ้ายมือครับเป็นพระอาจารย์แดงครับลูกศิษย์หลวงปู่ชอบนะครับ ส่วนท่านอิสโรนาคราชนะครับ เป็นพญานาคที่หลวงปู่ชอบเห็นนะครับ ตอนที่ท่านไปส่งน้ำตอนเย็นนะครับ ตรงบริเวณสะพานนะครับ ก็ติดริมแม่น้ำโขงนะครับ ก็พญานาคตนนี้นะครับ มีอาณาเขตมีวิมานอยู่ที่ปากแม่น้ำเลยนะครับ เป็นเจ้าเมืองบาดาลอยู่ที่นั่นครับ เมืองอิสโรนาคราชหลวงปู่ท่านเล่าว่านะครับ เป็นเมืองที่ใหญ่กว่าเมืองเชียงคานนะครับ หลวงพ่อโชคมงคล และภายในอุโบสถนะครับ นี่คือพระเก่าแก่ครับ แล้วก็มีหลวงพ่อแสนมงคลนะครับ แล้วก็เป็นอีกองค์นึงครับ เป็นหลวงพ่อชัยนะครับ ก็เป็นพระเก่าแก่นะครับ แกะสลักด้วยหินทรายนะครับ แล้วก็พระประธานนะครับ เป็นชาวบ้านท่านก็เรียกว่าหลวงพ่อเชียงทองนะครับ ส่วนสิ่งที่เป็นนามธรรมนะครับ มองไม่เห็นนะครับ ก็จะมีภพของพญานาคนะครับ ที่มาปกปักรักษาสมบัติของพระพุทธศาสนานะครับ นั่นก็คือท่านอิสโลนาคราชกับท่านกากระนาคราชนะครับ ก็จะเวียนมาระหว่างข้างขึ้นและก็ข้างแรมนั่นเอง